สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน คลิปนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อนี่
สวัสดีครับ
ยายจาไมก้า พาม่วน
สิหมกปลาซิวพี่น้อง
สิอุปลาซิวเด้อจ้านี่ หามาทำกินเนาะจ้าเนาะนี่ ล้างเสร็จสรรพแล้วก็สิเอาไปอุเนาะพี่น้อง
มา มา มา
นี่พี่น้อง นี่ ตาทองนี่ไปหาหอมอยู่ ยายก็สิซอยถ่าตาทอง นี่ ยายก็สิเฮ็ดซอยตาทองเนาะจ้าเนาะ ฮ้อน ฮ้อน พี่น้อง ฮ้อน สวัสดีจ้า ยายสิซอยตำเนาะพี่น้องเนาะ ตำใส่อุปลาซิว ให้มันหอมๆ เลย สูตรของตาทอง กับสูตรยาย <laughs> หามาแล้วก็มาทำกินเนาะจ้าเนาะ ฮ้อนแฮงพี่น้อง ฮ้อนแฮง ถืกเลขบ่พี่น้องแฟนคลับทุกผู้ทุกคน ยายบ่ได้ซื้อ ยายบ่เคยซื้ออีก บ้านเลขที่ยายก็ 161 พี่น้อง ยายบ่เคยซื้อ เลขออกค่อยบอก <laughs> ร่ำให้รวยกันทุกคน โอ้ ฮ้อนแฮงเด้อพี่น้องเอ้ย ยายก็สิหาสอนหาเก็บผักบงผักบุ้งกินนี่เนาะพี่น้องเนาะ ยายไปไกลบ่ได้ ยายเจ็บแข้งเจ็บขาเนาะพี่น้อง รถก็เสีย เอาใส่ตัวนี้นำก็ได้เนาะพี่น้อง ให้หอมๆ <laughs> ไป ฮ้อน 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 นี่พี่น้อง บักพริก มีบักพริก ขิงกระชาย บ่ต้องเอาเผ็ดหลายดอกเนาะพี่น้องเนาะ เผ็ดหลายมันไม่อันนี้เลย นี่ ใส่ผักอีตู่ไทยด้วยจ้า บ่มีผักขะแยงก็ใส่ผักอีตู่ไทย หัวหอม ลงไป ลงไป
ตะไคร้ใส่เลยแม่นบ่ โอ้ย ตัวนี้ว่างเลย นี่เว้ย ก่อน สั่นแฮงไหมพี่น้อง อ่ะ ใส่สิงไค
สิงไคลงไป โอ้ย ผักอีตู่ โอ้ แหน่ ผักอีตู่ พะนะ
พริก
พริก แล้วเกลือ พริกกระชาย เกลือลงไป
กระชายมันอยู่นำมืออยู่พี่น้อง
เออ
ใส่
ลงไป หอม ตำบ่ต้องมาแหลกเลย มันหอมดีเนาะ
จ้า
ของตาทอง สูตรตาทอง
แล้วล่ะพี่น้อง
ตำง่ายๆ เฮ็ดง่ายๆ เนาะจ้ะเนาะ
เอาแล้วชอบพอครับพี่
เอาเทเนาะเฒ่า เทลงไป ตาทองนี่แต่นี่ พี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง เท ยับมาใกล้ๆ
โคตรพริกเลยพี่น้อง
พริก
คน
คน บ่ใส่เลยติตัวนี้ ใส่มันหอมนำบ่
ใส่หมดนั่นล่ะ
ใส่หมด เออ เอา
คนก่อน สม
คันหมก คันหมกก็แซ่บเด้อจ้า สมเด้อพี่น้อง อู้ก็แซ่บ เออ บ่ต้องใส่หลาย เออ
ใส่จังซี่เลยเนาะ
เออ เอา พี่น้อง เห็นบ่ เออ
เออ ตัวนั้นคือบ่เอามา ตัวหนึ่ง เด้อพี่น้องเด้อ ใส่
ใส่ผงนัวลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยเนาะพี่น้องเนาะ
ใส่อย่างแซ่บเลย
ไปเอาน้ำใส่นิดๆ ไปเด้อจ้า นี่
พอดีบ่ พอดีเนาะ
พอดี สุกอยู่แล้วเลยเฒ่า นั่น ไป เอาไปค้างไฟได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ย คนแบบนี้หอมเด้อพี่น้อง หมู่เพิ่นกินนี่เพิ่น เออ ก้อยเพิ่นก็ฮู้ก้อยเนาะ ยายๆ บ่เคยฮู้ก้อย ก้อยก็แซ่บ เป็นหยังก็แซ่บ เขาว่าเป็น
แต่ยายก็ว่าบ่ก้อย
แต่เป็นปลาซิว
ก้อยเป็นหมดพี่น้อง
ก้อยเฮ็ดเป็นหมด ปลากระดอกกระเดิดก็ก้อยเป็นเนาะ เฒ่าเนาะ
จ้า
ไป
สูตรบ่ทันแล้วหมดอยู่
ปูด <laughs> นำ
ใส่หมดทุกอย่าง
มันบ่มีอันนั้นเด้ มันบ่มีผักขะแยงเนาะเฒ่าเนาะ หอมเปรย์ลงไป
เขาเอิ้นหอมหยังล่ะ
หอมเปรย์ตัว
นะ
เออ
ภาษาไทยเด้เขาเอิ้นน่ะ
คอยขลุง
ยอดอีกคนเด้อพี่น้อง แม่นบ่ แน่ ทางนี้บ่ น้องเด้อ
ติดข้าง
ติดข้างหม้อ อู้ล่ะ เดี๋ยว
เอาผ้ามาปิด
เอาผ้ามาปิดนะยาย เอาถึงบ่
ติดค่ะ ติดข้าง
ติดข้างแล้วเด้อพี่น้อง ติดข้างแล้ว ติดข้างแล้ว
โอ้ย ตอนนั้น
บ่เว้าผิดพอเทื่อ
อ๋อ ปิดไว้
เปิดข้างอยู่พี่น้อง
พี่น้อง แล้วแล้วจ้า สุก สุกแล้ว สุกแล้วเด้อจ้าเด้อ โอ้ อุปลาซิว ใส่ผักกะแยงบ่ตาทอง พอดียายไปทำธุระเด้อจ้ะ ก็เลยให้ลูกสาวมาถ่ายต่อ อ๋อ พี่น้อง เป็นตาแซ่บแท้ มาเด้อ มากินนำกัน วันนี้ลูกสาวอีขอจบคลิปเด้อจ้าเด้อ พอดียายไปทำธุระ พาหลานชายน้อยไปหาหมอ ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่มีให้ยายโดยดีเสมอมา จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าเด้อจ้าเด้อ ตากับยายบ่ได้กินอ่างเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
จูจู อ้าว
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย แซ่บๆ เลยตาทอง